ตอนนี้มาริโอ้
ครับ
อันนี้เป็นนายแบบ
เป็นนายแบบแล้วเขาบอกว่าเขาจะมาสอนพี่หม่ำ
เดินแบบเหรอ
เดินแบบด้วย
แม่พี่ก็ลื้อเวทีลื้อ
อื
แบบนานแล้วที่ไม่ได้เดินบนแคทวอล์ก
ม อ่ะ อ่ะน้องเขาเดินให้ดูหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
พี่หม่ำเขาจะเดินด้วย
อ่าแล้วเถิบเถิบเถิบลูกเถิบเถิบนี่อ่าลองลองสิอ่า
โอ้ อ่าอ่า อ่า
อ่านะ ลองดูอ่า
อ่า อ่า อ่าโอ้ยโอ้ย โอ้โห อ่ะเดินคู่เลยค่ะเดินคู่เลยค่ะ
นี่ฮะนี่ไม่ได้นะแบบนี้มองมองไม่ได้แบบนี้มองมันมันไม่เท่ไง
อ่า
มันไม่เท่เอาต้องมองมองมองข้างหน้าเลย
ครับ ครับ
ลองหน่อยไหม
อ่า
ลองหน่อยไหมสักหน่อยนึงอ่ะลองลองที่ลองที่ลูกอ่าคนแรกเลยเออ
อืม
เออได้ได้ได้
โอ้
เออ อ่าไปเลยไปเลย เออได้ได้ฟังนั้นฟังนั้นฟังนั้นอ่าลองนี้ลองนี้เออ เออ เออ มาเลยมาเลยเออเข้าเข้าเนี่ยเข้าเนี่ยเข้าเนี่ยอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อะไรอะไร อะไร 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 ใครใครให้เดิน อะไรอ่ะโอ้ไปตั้งท่ารอใหญ่เลย ดูสิอยากเดิน บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่อุดร
อยู่อุดรเหรอเอาไปเตรียมใหม่เปลี่ยนเพลง เอาเอา ทำไปได้เนาะ อ่าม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 าเออเก่ง
ได้ไหมคะพอได้ไหมคะ
โอ้พอได้แล้วครับคุณปรับปรับสถานการณ์ได้เร็วมากเลยครับอืม
ค่ะ ไหนๆก็มาแล้วนะเห็นมีเจ้าพ่อแล้วก็เจ้าแม่มิวสิกวิดีโอเนี่ย เราก็อยากให้เขาเล่นให้เราดูแบบสดๆเลยแต่จะเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงลูกทุ่งนะคะ
เพลง เพลงลูกทุ่งใครร้องฝนแล้วกัน
อ่ะได้ได้ค่ะ
ฝนแล้วกัน เอาชุดใหม่เลยชุดใหม่เลย
ค่ะชุดใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
ชุด เออชุดใหม่ล่าสุดเลยเออ
ค่ะใจอ่อนค่ะ
ใจฮะ แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน
อ่า
ให้ เป็นพระเอก อันนี้เป็นนางเอกอ่ามาของง้อคืนดีแต่ว่านี่เนี่ยเขาคนเนี้ยมารักคนนี้แล้วแล้วคนนี้ คนเนี้ยคนนี้ทิ้งคนนี้ไม่ได้แต่คนนี้มาง้อเข้าใจนะแต่คนนี้รักคนนี้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หม่ำเริ่มงง
ทางนี้
เริ่มงงแล้วค่ะ
ว่าแล้วมันรอจังหวะตั้งนาน ฮะ เอ้ยนี่อ่ามายืนเฉยๆอ่า นะดูนะ
แต่ก่อนแต่ไรหัวใจกล้าแกร่ง ใจเคยเข้ม
ก็ร้องไปที่ ที่ตำแหน่งนี้อะไร นะพระเอกพระเอกจำได้นะโอเค ดูดิ ฮะ มาเร็ว มาเล่นเป็นเล่นตัวนี้เลย เล่นเป็นตัวนี้เลยไปมาร้องเลยลูกมา
อะไรไหลไหลไหล
อ่าแต่ก่อนแต่แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน เราเป็นผู้ผู้ชายเราต้องเล่นเสียงด้วย ใจมันเข้มแข็งมันแทงเหล็กไหล อ่ะมา ไป ดิ ไป
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน
ตามตามเอา เยี่ยมมาก ดีมากดีมาก
ใจมันเข้มแข็งเหมือนแทงเหล็กไหล
มันเข้มแข็ง ให้ออกมาออกมาทีนี้เข้าไปเข้าไปง้อเขาเข้าไปง้อเขาคนนี้คนนี้เข้าไป
ไม่รู้
รักรักกับฉันดีกว่า เดี๋ยวก่อนเดินอะไรเนี่ย ต้องเดินเข้าไปแบบสงสารดิแบบสงสาร พอแล้ว
โอ้โห
พอแล้ว เออ
สุดยอดค่ะสุดยอดมากเลย
เออ กล้าแสดงออกนะเด็กๆอ้าววันนี้ก็เป็น
ค่ะ เออ
เอ่อน้องใหม่
ใช่ค่ะ
ซึ่งกำลังฉายอยู่ตอนนี้รักแห่งสยาม
กำลังมาค่ะ ต้องขอบคุณค่ะน้องๆทั้งสี่คนนะคะขอให้ภาพยนตร์ประสบความสำเร็จนะคะตอนนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ ครับ